สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสิบเจ็ด นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบหก กันนะครับเรามาสรุปผลล่าสุดกันก่อนนะครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่สามและก็สี่สูตรฟันไปที่สามแล้วก็ระวังเลขเบิ้ลหามเลขพี่น้องนะครับ มาดูผลนะครับผลที่ออกนะครับสอง สี่ แปด สี่ สอง ก็เข้ามาที่สี่หลักสิบบนแล้วก็หลักสิบล่างนะครับมาเด้งบนล่างนะครับมาตัวรองนะครับตัวเน้นตัวฟันไม่มานะครับก็มาตัวรองบนล่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะสองตัวนะครับสี่ สอง สี่ สองล่างนะครับแล้วก็สี่ แปดบนนะครับมาเด้งบนล่างเช่นเดียวกันสำหรับเจาะสองตัวนะครับแล้วก็มาสี่ สองล่างตัวเน้นนะครับที่ผมให้เน้นไว้นะครับ ก็อย่างที่บอกเสมอนะครับว่าสี่ชุดหลักให้นำมาใช้ทั้งสี่ชุดนะครับก็มาสี่ สองล่างตัวเน้นนะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับที่ผมให้ ระวังไว้นะครับเป็นชุดรองนอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับในส่วนของสี่ แปดอย่างที่บอกนะครับว่าสองสูตรไม่ชนกันนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นสาม แปด สี่ แปดที่ผมให้เป็นตัวรองนอกเหนือจากสี่ชุดหลักก็มาสี่ แปดบนนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ได้นำไปใช้นะครับก็ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็รับกันไปสองเด้งนะครับแล้วก็สองเจาะ ในส่วนของเพื่อนๆสมาชิกที่นำไปเป็นเจาะสองตัวนะครับก็ มาที่สี่ แปดบนสี่ สองล่างนะครับมาเด้งบนล่างเช่นเดียวกันนะครับก็รับกันไปสี่เด้งนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดสายเจาะนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับก็พลาดไปแค่ หลักเดียวนะครับก็ที่ให้ไว้สี่ สาม สองนะครับก็ ถ้าใคร ที่นำไปแปลงจากสามเป็นแปดนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกสามตัวนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าแนวทางของทางช่องเรานะครับก็ตัวไหนก็คือตัวนั้นนะครับ ก็ถือว่าพลาดไปหลักเดียวนะครับยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับก็น่าเสียดายเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามาเด้งบนล่างนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากที่หลุดไปสองงวดติดนะครับก็ ถือว่าแนวทางเรากลับมาต่อแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว มาดูแนวทางกันในวันที่ยี่สิบหกกันต่อแล้วกันว่าแนวทางเราจะเดินต่อเป็นงวดที่สองติดต่อกันหรือเปล่านะครับ เรามาดูลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์และก็เก้านะครับสูตรฟันไปที่ศูนย์ผล สอง สี่ หก สี่ สองนะครับในส่วนของสูตรใหม่ก็ถือว่าหลุดไปนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับก็มาแค่ สูตรหลักนะครับสูตรเดียวนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า สูตรหลักสูตรใหม่นะครับให้เน้นไปที่สูตรหลักไว้นะครับ แล้วก็ดูสูตรในส่วนของเด่นสองตัวสูตรใหม่เป็นตัวจับคู่นะครับ ก็ย้ำกันเสมอสำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด นะครับในวันพุธนะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักกันเลยนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับ เด่นสองตัวสูตรคำนวณได้ที่ แปด และก็เก้านะครับ สูตรฟันไปที่แปด สำหรับแนวทางวันที่ ยี่สิบหก นะครับตามสูตรคำนวณยังให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะมาเป็นเลขเบิ้ลเลขหามและก็เลขพี่น้องนะครับมีโอกาสมาได้นะครับ ตามสูตรคำนวณยังให้ระวังไว้นะครับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามและก็เลขพี่น้อง ก็ระวังกันไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ ในส่วนของชุดสองตัวคู่แปดนะครับก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้านะครับแล้วก็ชุดคู่เก้านะครับก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้า สำหรับชุดสามตัวนะครับก็จะมี แปดแปดสี่ เก้าแปดเจ็ด และก็ สองแปดเจ็ด เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ เจ็ด ศูนย์ และก็สามนะครับ สำหรับ ชุดสองตัวนะครับสูตรฟันไปที่ แปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ด ชุดคู่เก้านะครับก็จะ เป็นคู่ เก้าสี่ เก้าเจ็ด สำหรับสี่ชุดหลักนะครับ แปดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็ เก้าสี่ เก้าเจ็ด สำหรับชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่ เก้าแปดเจ็ด สำหรับเด่นสองตัวนะครับแปดและก็เก้านะครับไม่ชนกระเด่นสามตัวนะครับก็ ถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับก็ย้ำเสมอนะครับว่าให้เพื่อนๆระวังอาจจะมาเป็นคู่สองตัวได้นะครับอาจจะมาแปดเจ็ด แล้วก็แปดศูนย์ แปดสามนะครับหรือจะมา เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม ก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสมาได้นะครับ สำหรับ แปดเจ็ด เก้าเจ็ด นะครับก็จะอยู่ในชุดเจาะสองตัวนะครับอยู่ในสี่ชุดหลักด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับไม่มีในชุดเจาะก็จริงนะครับ แต่ก็ให้เพื่อนๆนำไปใช้ได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับแล้วก็ แปดสามเก้าสาม นะครับก็มีก็ไม่มีในชุดเจาะสองตัวสิบชุดหลักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะครับถึงแม้จะไม่มีนะครับก็เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมี เลขที่ถูกใจนะครับ แปดศูนย์ แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าสาม นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับย้ำเสมอว่ามีโอกาสมาเป็นคู่สองตัวนะครับถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับ สำหรับ ในส่วนของเด่นสองตัวนะครับแปดและก็เก้านะครับ ถ้าดูในสูตรย่อยนะครับ ในสูตรย่อยที่ผมมีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมให้เน้นไปที่เก้าตัวรองนะครับให้เน้นไปที่ตัวรองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในหลายๆสูตรนะครับจะชนไปที่เก้ามากกว่าแปดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะมาทั้งแปดและก็เก้านะครับอาจจะมา ทั้งสองตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นดูในแนวทางหลายๆสูตรนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆนะครับผมเลือกไปที่เก้าตัวรองนะครับถึงแม้จะไม่ อยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันก็จริงนะครับแต่ในสูตรย่อยที่ผมมีนะครับชี้ไปที่เก้านะครับและก็รองไปที่แปดสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าให้นำไปใช้ทั้งสองตัวไว้ก่อนนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นผมให้เน้นไปที่เก้าแล้วกันนะครับ จริงๆทั้งแปดและก็เก้านะครับพรุ่งนี้วันพุธนะครับเลขกำลังวันของวันพุธก็จะมีห้า แปด เก้านะครับเพราะฉะนั้นชนทั้งสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังกันไว้ทั้งสองตัวด้วยนะครับแต่ถ้าจะเน้นก็อย่างที่บอกนะครับก็เน้นไปที่วิ่งรูดเก้ารองแปดนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องนะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรคำนวณนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวผมให้เน้นไปที่แปดเจ็ด และก็เก้าเจ็ด ให้เน้นสองชุดนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในหลายๆสูตรชี้ไปที่ ในส่วนของตัวจับคู่นะครับก็ จะเน้นไปที่แปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นสองชุด ทั้งแปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสองตัวมากที่สุดนะครับแล้วก็รองไปที่แปดสี่ เก้าสี่นะครับ ก็ย้ำเสมอว่าสี่ชุดหลักให้นำมาใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นแปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับของลาวพัฒนานะครับ ชุดเม็ดเดียวให้เน้นไปที่เก้าเจ็ดนะครับสูตรฝันไปที่เก้าเจ็ดและก็รองไปที่แปดเจ็ดอย่างที่บอกนะครับว่าตัวเด่นนะครับเก้ากับแปด ก็ถ้าดูในหลายๆสูตรก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังกันไว้ทั้งแปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับแต่ถ้าจะเน้นจริงๆนะครับผมให้เน้นไปที่เก้าเจ็ดนะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่เก้าเจ็ดมากกว่าแปดเจ็ดเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนตัวก็น่าจะนำไปใช้ทั้งสี่ชุดหลักแล้วก็มาเน้นเก้าเจ็ดรองไปที่แปดเจ็ดนะครับ ก็หวังว่าชุดสองตัวนะครับดูในหลายๆสูตรก็ชี้ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสี่ชุดหลักมีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสอง สองตัวของลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหกได้นะครับยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ถ้าชอบนอกเหนือจากนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับชุดรองหกชุดนะครับ ย้ำนะครับว่ามีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับตามสูตรนะครับให้ระวังเลขพี่น้องนะครับในส่วนของเลขพี่น้องก็จะมีแปดเจ็ด แปดเก้านะครับเพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นเลขพี่น้องสองชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับในส่วนของชุดสามตัวผมให้เน้นตามสูตรฟันนะครับเก้า แปด เจ็ด ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับชุดนี้นะครับ ในส่วนของ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับจะอยู่ในชุดเจาะสองตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะชนนะครับ อยู่ในชุดสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสมาเป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับ แล้วก็ในสูตรย่อยนะครับก็มีชนทั้งเก้าทั้งแปดและก็เจ็ดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ ก็น่าจะมีโอกาสนะครับมาเป็นชุดสามตัวมากที่สุดใน ในทั้งสามชุดที่สูตร คำนวณแล้วก็ตัดมาให้นะครับแต่ก็ยังย้ำเสมอนะครับว่าสามชุดหลัก ในส่วนของชุดสามตัวนะครับ ผมแนะนำให้นำไปใช้ทั้งสามชุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาเน้นเก้า แปด เจ็ดนะครับ สำหรับ ชุดรองนะครับของชุดสามตัวนะครับผมให้รองไปที่สอง แปด เจ็ด ก็ ถ้า เพื่อนๆชอบเก้านะครับอย่างที่ผมให้เน้นไปที่เก้านะครับ ในส่วนของชุดสามตัวนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเก้านะครับก็นำเก้ามาแทนแปดนะครับ ในส่วนของแปด แปด สี่ก็จะเป็นแปด เก้า สี่นะครับในส่วนของชุดสามตัวก็จะได้เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็ สอง แปด เจ็ดก็จะเป็นสอง สอง เก้า เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นชอบ เด่นตัวไหนนะครับก็สามารถนำมาแทนกันได้นะครับก็จะได้ชุดสามตัวนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ชุดนี้ได้เลยนะครับเก้า แปด เจ็ด เพราะว่าอย่างที่ผมบอกในชุดสามตัวเน้นย้ำนะครับให้นำไปใช้เป็น ในส่วนของตัวกลับนะครับ ก็ย้ำว่าไม่ ก็จริงๆนะครับหลักร้อยก็จะมีแปด แปด เก้าและก็สองนะครับแต่มีโอกาสที่มันจะสลับกันได้นะครับยังไงก็ นำไปใช้เป็นหกกลับไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆจะนำไปใช้เป็น ชุดสามตัวนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่เจ็ด เจ็ดนะครับในสูตรย่อยนะครับชนกันมากที่สุดนะครับและก็รองมาที่ศูนย์ และก็รองมาที่สามตามลำดับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็ในส่วนของชุดสองตัวนะครับในส่วนของเด่นสองตัวนะครับผมก็จะชอบไปที่เก้านะครับรองไปที่แปด แล้วก็ชุดสองตัวก็จะชอบแปด เจ็ด เก้า เจ็ดชอบมากสุดคือเก้า เจ็ดนะครับแล้วก็รองไปที่แปด สี่ เก้า สี่นะครับ สำหรับชุดสามตัวเน้นไปที่เก้า แปด สี่ เก้า แปด เจ็ดนะครับแล้วก็รองไปที่ สอง แปด เจ็ด แล้วก็รองไปที่แปด แปด สี่ตามลำดับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเน้นไปที่เจ็ดรองไปที่ศูนย์และก็รองไปที่สามตามลำดับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาสุดหลักนะครับก็ หวังว่าแนวทางจะเดินต่อเป็นวันที่สองติดต่อกันนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับส่วนตัวนะครับ ดูในหลายๆสูตรย่อยนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางของ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ตามแล้วกันถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ก็ย้ำเสมอว่าแนวทางมีค่ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆนำไปใช้อย่างมีสติแล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่เก้าและก็หกสูตรฟันไปที่เก้า คู่สามตัวสองตัวนะครับก็นำเด่นสองสูตรนะครับสูตรหลักคือแปดกับเก้าสูตรใหม่คือเก้ากับหกนะครับ มาจับคู่สามตัวสองตัวนะครับ คู่สามตัวนะครับก็จะได้แปดเก้าเก้า แปดเก้าหกแล้วก็เก้าเก้าหก ก็จะได้แค่สามชุดนะครับเพราะว่าสองสูตรชนกันที่เก้านะครับ คู่สองตัวนะครับจะได้แปดเก้าแล้วก็แปดหก เก้าเก้าแล้วก็เก้าหกนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่แปดเก้าหก แล้วก็แปดเก้าแปดหกนะครับ ก็ให้ไว้สามชุดเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของแปดเก้า และก็แปดหก และก็แปดเก้าหกนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดสองตัวนะครับ เก้าเก้าเก้าหกนะครับยังไงก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าสูตรในของชุดคู่จาวินนะครับจะฟันไปที่แปดเก้าแปดหกนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าสองสูตรนะครับชนกันที่เก้านะครับเพราะฉะนั้นเก้าเก้าเก้าหก ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสองตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ตัวชนนะครับเก้านะครับ ในส่วนของสูตรหลักสูตรใหม่นะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวกับเด่นสามตัวนะครับ เพราะดูแล้วนะครับหลายๆสูตรจะชี้ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็จะเน้นไปที่เก้าเจ็ดไว้ก่อนนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับส่วนตัวก็จะชอบชุดนี้มากที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตามก็ลองนำไปใช้ดูนะครับแล้วก็ลองไปที่แปดเจ็ด ก็ในส่วนของเก้าและก็หกนะครับเด่นสองตัวของสูตรใหม่นะครับผมก็สายวิ่งสายรูดนะครับให้เน้นไปที่เก้าไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าชนกับ เด่นสองตัวสูตรหลักนะครับ และก็ในหลายๆสูตรนะครับชนกันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นวิ่งรูดเก้าและก็รองไปที่หก สำหรับคู่สามตัวสองตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันนะครับแปดเก้าหก แปดเก้า แล้วก็แปดหกนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของสูตรใหม่นะครับชุดคู่จับวินนะครับจะกลับมาเดินต่อแล้วกันนะครับเพราะว่าหลังจากหลุดกัน ในส่วนของสูตรใหม่นะครับหลุดมาสามงวดติดแล้วนะครับแต่ว่าสูตรหลักหลุดมาสองงวดติดแต่งวดล่าสุดก็ ถือว่ากลับมาเดินต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามานับ งวดที่สองกันต่อนะครับ ว่าแนวทางของวันที่ยี่สิบหกจะเดินต่อเป็นงวดที่สองติดต่อกันหรือเปล่าสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาของเรานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าส่วนตัวนะครับดูในหลายๆแนวทางมาก็ค่อนข้างชี้ไปในในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น มีโอกาสนะครับที่แนวทางของ ลาวพัฒนาของเราจะเดินต่อเป็นงวดที่สองติดต่อกันนะครับยังไงก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนะครับในรอบ ผลรอบเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ผมลงให้แล้วนะครับตั้งแต่ เมื่อวานนะครับยังไงเพื่อนๆย้อนดูคลิปได้เลยนะครับสำหรับชุดสรุปของรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนเจ็ด หกเจ็ดนะครับก็ลงไว้ให้แล้วนะครับยังไงก็ รีบย้อนคลิปไปดูนะครับแล้วก็จะได้นำไปซื้อ ในส่วนของสลากกินแบ่งไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ